ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์และจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งรูปแบบของยีนเรียกว่าแอลลีน การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะจะเป็นอิสระต่อกันและไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่นๆ ถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นพันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏมาในรุ่นลูกเรียกว่า ส่วนที่จะปรากฏในรุ่นหลาน สัดส่วนลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยจะเป็น3 ต่อ 1 เสมอ ต่อไปการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงเผ่าพันธุ์ และทำให้เกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเป็นการสืบพันธุ์ที่มีการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย พืชดอกมีดอกทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ มนุษย์และสัตว์มีอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ สัตว์ที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ สัตว์บางชนิดจะใช้การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศในการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ ซึ่งสัตว์ตัวใหม่เกิดจากการพัฒนาและเจริญเติบโตมาจากส่วนต่างๆของสัตว์ตัวเดิม สัตว์ตัวใหม่จะได้รับลักษณะทางพันธุกรรมทุกอย่างจากสัตว์ตัวเดิม และมีลักษณะเหมือนสัตว์ตัวเดิมทุกประการ การแตกหน่อของไฮดรา การงอกใหม่ของดาวทะเล การงอกใหม่ของพลานาเรีย พืชที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ พืชที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจะใช้ส่วนต่างๆของพืชในการสืบพันธุ์ เช่น ลำต้น กิ่ง ใบ ราก ทำได้โดยการปักชำ เช่นติดตาตอนกิ่งเสียบยอดเป็นต้น พืชต้นใหม่ที่เกิดขึ้นจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่มีลักษณะเหมือนต้นเดิมทุกประการนะคะ ต้นอ่อนที่เกิดจากใบคว่ำตายหงายเป็น การเสียบยอด การปักชำนะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นการสืบพันธุ์ของพืชแบบไม่อาศัยเพศ สรุป สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากทั้งพ่อและแม่ ซึ่งทำให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อหรือแม่ หรืออาจจะมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างจากพ่อและแม่ก็ได้ สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ จะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่มีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมทุกประการ ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์พืชและสัตว์ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวน และดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป โดยที่ลูกเกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มาจากพ่อ และแม่ทำให้ลูกมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายคลึงกับพ่อและแม่ ซึ่งลักษณะที่ถ่ายทอดมานี้เป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไร การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมคือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกทำให้รุ่นลูกมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่นั่นเอง แต้มมีสีขนคล้ายกับพ่อ แสดงว่า สีขนได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อ ลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไร